สวัสดีคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปประจำวันเกิดของ คนที่เกิดวันพฤหัสในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เดี๋ยวเราเลือกไพ่กันก่อนสามใบ ดูซิว่าคนวันพฤหัสจะได้ไพ่เศียรร้อยแปดเป็นเศียรปู่อะไรนะคะ แล้วเราค่อยมาฟังคำทำนายกัน อืม ดีเนี่ย ไพ่ดีมากเลย อ่า ไพ่ปู่ใบแรกได้เศียรพระพรหมธาดานะคะ แล้วก็ เอ่อ ใบที่สอง เป็นปู่พิราบหรือปู่ไพรวะ อ่า ใบที่สามเป็นเศียรของพระแม่ลักษมีมาตานะคะ อืม ไพ่ทั้งสามใบนี้นะ ของคนที่เกิดวันพฤหัสนะ โดดเด่นเรื่องการเงินนะคะ นะ ในช่วงจังหวะ มีนาเมษาเนี่ยนะ ที่มันค่อมๆกันมาถึงเมษาเนี่ยนะ คนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ย ก็มีเกณฑ์ที่จะ ได้เงินก้อนจากหน้าที่การงาน หรือว่าได้รับงานมอบหมายเพิ่มมากขึ้น นะคะ ก็จะได้เงินเพิ่มมากขึ้นด้วยในงานตรงนี้ แต่ว่ามันเป็นงานที่หนักนะ นะคะ แล้วมีความรับผิดชอบสูง เพราะว่าคุณได้เศียรปู่พิราบด้วยนะคะ อืม เขาเรียกว่าคุณจะต้อง active ตัวเอง เพราะคุณได้เศียรปู่พิราบ เอ่อ ถ้าในเรื่องการงานคุณต้อง active ต้องกระตือรือร้น จะกินน้ำมัน เอ่อ น้ำมันแบบตาเต่ากาเฉื่อยต่อไปคือไม่ได้แล้วนะ มันต้อง active เพราะว่ามันต้องรับผิดชอบงานเพิ่มมากขึ้น เยอะเยอะมากเลยนะคะ บางทีอาจจะ เยอะจนเราคิดว่าอุ้ยมันเกินตัวเราไปหรือเปล่า แต่จริงๆก็ความสามารถคือทำได้ เราได้เงินเข้ามาเรื่อยๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในจุดนี้ดวงกำลังดีนะคะ เรื่องหน้าที่การงานเด่นมากเลยนะคะ ในชีวิตก็ให้คนวันพฤหัสเนี่ย คว้าโชคตรงนี้ไว้ จะเหนื่อยบ้างจะหน่ายบ้างก็เอาพระธรรมเข้าช่วยกันละกัน นอนสวดมนต์ไหว้พระไปเดี๋ยวความเหนื่อยมันก็หายไปเองนะคะ เพราะคุณได้เศียรปู่พิราบแบบความรับผิดชอบในหน้าที่การงานหนักอึ้งอยู่แล้ว แล้วก็ต้องรับผิดชอบครอบครัวด้วยนะคะ ในช่วงจังหวะเดือนเมษาเนี่ยมันเป็นโอกาสที่ หนึ่ง คุณจะได้เงินจากหน้าที่การงาน สอง จากลูกหนี้คนติดหนี้คนมาคืนเงินตกค้างตกเบิกเงินที่ค้างค้างหรืออะไร คือมันจะมีเงินเข้ามาในหลายๆด้าน แล้วก็มีโอกาสจากการเสี่ยงโชคจากการถูกรางวัลต่างๆด้วย นะ ตรงนี้ถือว่าเป็นความโชคดีของคนที่เกิดวันพฤหัสในเดือนเมษายนนะคะ คุณจะต้องรีบคว้าให้ได้อะไรที่มันเข้ามามีช่องทางการทำมาหากินในทุกๆช่องที่เขามาเสนอเจ้านายมาเสนอเพื่อนเอามาให้ คุณรีบคว้าไว้ให้หมดนะในจุดจุดนี้ในเดือนนี้มันเป็นการที่น้ำขึ้นต้องรีบตักแล้วนะคะแต่อย่าให้ล้นอย่าให้เกินตัวอย่าให้เกินความสามารถแบบว่ารับมาแค่ที่คิดว่าเราทำไหวเพราะว่าถ้าเกิด มันล้นมากเกินไปความเสียหายมันจะเกิดขึ้นกับตัวเราเองนะคะเพราะว่าเรานั่นแหละที่ทำงานโหลดเกินไปแล้ว เอ่อทีนี้มันอาจจะมีข้อผิดพลาดเรื่องเอกสารเรื่องตัวเลขเรื่องอะไรขึ้นมาได้นะคะอันนี้ให้ระวังให้ดีนะคะเพราะว่ามันจะเป็นหน้าที่ที่แบบหนักอึ้งเพราะว่า ปู่ไพรวะเนี่ยท่านก็ได้รับภาระได้รับงานหนักๆจากองค์พระศิวะเจ้าทุกงานเหมือนกันนะคะแบบ แบบเขาเรียกอะไร ฝ่าดงแบบฮฤโหดอะนะงานแต่ละชิ้นที่ท่านได้รับมอบหมายมาจากพระศิวะน่ะโหดมากนะคะอย่างเช่นไปตัดหัวทักษะประชาบดีอย่างเงี้ย นะตามประวัติก็หนักหนาสาหัสกว่าจะฆ่าได้นี่มันมันที่สุดเลยอะไรประมาณนี้นะคะคนเกิดวันพฤหัสก็เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นพยายามมีสติทำอะไรให้รอบคอบให้มั่นคงก็สวดมนต์นั่งสมาธิ นะให้มีสมาธิอยู่กับตัวนะคะจะได้ไม่ทำอะไรผิดพลาดในเรื่องเอ่อเรื่องลายเซ็นเอกสารสัญญาตัวเลขให้ระวังให้ดีนะคะในเดือนเมษายนนะคะ ฝากติดตามช่องใหม่ของอาจารย์ด้วยนะคะช่องจักษุทิพย์เล่าเรื่องผีนะคะซึ่งจะ on air เทปแรกนะในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะก็ในรายการเนี่ยก็อาจจะมีแขกรับเชิญทางบ้านนะคะมาคุยมาแชร์ความคิดเห็นกันนะคะว่าประสบการณ์หลอนๆของ แขกรับเชิญมีอะไรบ้างและอาจารย์ก็อาจจะให้เกร็ดความรู้ในเทปนั้นๆนะคะใน topic ที่เราคุยกันด้วยนะคะแล้วก็คนที่ชมอยู่ทางบ้านหรือเป็น เอฟ ซี ของอาจารย์นะถ้าใครอยากจะมาออกรายการหรือว่าเอ่ออยากจะมาเล่าสู่กันฟังแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอยากจะมาแชร์ประสบการณ์หลอนๆนะก็ติดต่อน้องแอดมินเข้ามาได้นะคะจะโทรเข้ามาที่เบอร์กลางหรือจะโทรไลน์หาน้องแอดมินก็ได้นะเพื่อนัดหมายถ้าคนไม่อยากออกกล้องอายเขินก็โทรมาเล่าหรืออาจจะโทรเข้ามาในรายการก็ได้นะคะอาจจะเป็นรูปแบบรายการประมาณนี้นะคะก็ ใครอยากแชร์ก็ติดต่อน้องแอดมินมาละกันนะคะแล้วอาจารย์ก็ฝากติดตามช่องใหม่ของอาจารย์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ